ดีจ้าเหล่า hunter ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนไปดูในส่วนของอัปเดตเนาะแต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็คือได้เห็นแล้วเนาะว่ามันมีอะไรมาบ้างแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูอัปเดตทั้งหมดที่เข้ามาในเกมหลังจาก patch ณวันที่ 16 ไปนะครับผมว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างเนาะถ้าเกิดใครอยากดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างหรือว่าใครอยากอ่านตามที่ผมพูดเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาที่ฟอรัมของประกาศได้เลยนะก็เรียกว่าเราก็จะได้ดูข่าวสารนะครับผมว่าอัปเดตของเกมมีอะไรบ้างเราก็เลือกไปในอัปเดตวันที่ 16 นะครับผมว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก็สามารถอ่านไปพร้อมกับผมได้เลยแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูแล้วกันนะว่าเกมตอนนี้หลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแน่นอนนะครับผมว่าอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ chapter ใหม่นะครับผมใน Story Reverse ก็จะมีด่านที่ 21 22 แล้วก็ 23 เข้ามานะแถมยังสามารถหาทั้งถ้วยและรางวัลได้อีกเนาะก็มีของแจกตามเรียกว่าสมกับเป็นอัปเดตไปเนาะก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อแจกคอ
Nice.
<laughs> นึกว่าอะไร <laughs> ไม่ค่อย คอเก่าซะด้วยแหมก็ถือว่าแจกให้สำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งแหละเนาะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าผู้เล่นใหม่แต่จะให้เคลียร์ Reverse Chapter 21 22 23 นี่ก็อาจจะตึงมือนิดนึงแต่ก็อาจจะไม่ได้ยากเกินไปเนาะ ถ้าเราเล่นเรื่อยๆทุกวันอะเนาะเดี๋ยวก็คงแบบมี ค่าพลังที่สูงขึ้นเองละมั้งแต่ว่าเกมมันใช้ดวงจังเลยนะ <laughs> ใช้ดวงและตังค์นะพี่แย่ก็หิวเงินเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมแน่นอนนะครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ dungeon ใหม่ก็คือยอดหอคอยแห่งโลกมายานะเจ้าดีมอสนะครับผมเรียกว่าเป็นบอสตัวใหม่เนาะเราก็ลงคลิปไปให้ดูแล้วในโหมดง่ายเนาะว่าตอนนี้สามารถลงดีมอสด้วยธาตุแสงกับธาตุไฟทั้งอาวุธ hunter แล้วก็ในส่วนของ hunter ได้เนาะไม่ใช่อาวุธ hunter ดิอาวุธของซงจินอูนั่นแหละก็คือเอาซงจินอูไปเล่นในส่วนของธาตุแสงกับธาตุไฟแล้วก็เอา hunter ที่เราสะสมมานานนะก็เป็นธาตุแสงกับธาตุไฟจะได้เปรียบมากที่สุดเนาะก็สามารถเคลียร์เพื่อหาคออันใหม่ได้อีกด้วยเนาะสำหรับโหมดนี้และก็ยังมีในส่วนของการปรับปรุงหน้าเลือกเข้าการลุกลานแห่งแสงสว่างเลยเนาะก็อย่างที่เห็นเลยว่าตอนนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตีบาลันก่อนหรือว่าเราจะมาตีดีมอสหรือว่าต่อไปนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาเนาะก็แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นในส่วนของจักรพรรดิตัวอื่นแล้วแหละเพราะว่าจักรพรรดิของอย่างบาลันก็เป็นจักรพรรดิใช่ไหมแต่ว่ามันตายแล้วแล้วมันก็โดนเอามาดึงในส่วนของปราสาทอสูรเนาะแล้วก็ดีมอสนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือ ตัวของ จักรพรรดิเงาเลยหรือเปล่า <laughs> แต่มันไม่น่าใช่ไหมเพราะจักรพรรดิเงาก็อยู่ในตัวซงจินอูแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็คงมีจักรพรรดิตัวอื่นให้เราตีเนาะเพราะว่าในหน้าต่างพลังแห่งร่องรอยเนี่ยมันก็บอกมาอยู่แล้วเนาะว่าเนี่ยมันมีจักรพรรดิกี่ตัวเนี่ย8ตัวเนี่ยให้เราได้เห็นไปเนาะเห็นตอนนี้อาจจะเห็นแค่บาลันก่อนแล้วก็เห็นเงาตัวอื่นไปแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแหละอย่างไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นไอตัวน้ำแข็งไหมไอนี่ก็แมลงสัตว์ป่า อันนี้น่าจะเป็นยักษ์เนาะไอ้นี่มังกรหรือเปล่าไอ้2ตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าจำเนื้อเรื่องไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มคอใหม่เข้ามาเนาะแน่นอนว่าการลุกลานแห่งแสงสว่างเพิ่มดันใหม่เข้ามาก็มีคอใหม่เข้าตามมาด้วยนะคอใหม่เนี่ยถ้าเกิดลงโหมดง่ายนะครับผมใครที่เล่นไม่ไหวลงแค่โหมดง่ายขั้นสูงสุดก็จะเป็นในแค่ระดับวีรชนกับขั้นในระดับหายากนะครับผมก็จะได้แค่ใน2ส่วนนี้เนาะอาจจะไม่ได้ในระดับตำนานแต่ว่าถ้าเกิดใครลงไหวสักหน่อยนึงเนี่ยก็คิดว่ามันยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันยากขนาดไหนนะเดี๋ยวว่าถ้าเกิดหลังจากคลิปนี้ไปผมอาจจะลงคลิปในการลงของระดับทั่วไปให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าก็เห็นคนในกลุ่มเขาบอกว่ายากอยู่พอสมควรนะถ้าโหมดยากนี่จะยากขนาดไหนเดี๋ยวก็ต้องลองดูกันนะครับผมสำหรับโหมดทั่วไปก็จะมี drop ในส่วนของระดับตำนานมาด้วยเนาะก็มีทั้งหมด6ชิ้นที่เข้ามาใหม่เนาะก็จะเหมือนกับในส่วนของปราสาทอสูรส่วนบนกับส่วนล่างเลยก็จะมีทั้ง6ชิ้นนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมอันนี้แน่นอนว่าเป็นอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะก็คือการข้ามขีดของคลอนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองกดไปดูดีกว่าเลยเนี่ยเรากดไปพร้อมกันเลยอ๋อก็คือชิ้นส่วนที่เราหามานะไอชิ้นส่วนที่เราลงในส่วนของดีมอสเนี่ยมันจะมี drop ของในส่วนของพลังงานควบแน่นเนี่ยอันเนี้ยจะสามารถเอามาในการอัปเกรดข้ามขีดของคอได้เนาะก็จะทำให้น่าจะได้ค่าพลังที่มากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวละครของเราน่าจะเก่งขึ้นอีกนะครับผมต่อมานะเรามาพูดถึงเรทพันธมิตรเกาะเชจูกันดีกว่าเนาะก็อันนี้เป็นเรียกว่าโหมดใหม่หรือกิจกรรมใหม่ดีอะมันเป็นกิจกรรมเนาะอันเนี้ยน่าจะเป็นกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะตอนนี้ระยะเวลาที่เหลือก็อยู่ที่26วันแล้วเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะเพราะว่าแจกของดูสิเนี่ยมีตั๋วเลือกของอาวุธ hunter แล้วก็มีในส่วนของ อาวุธของตัวซงจินอูด้วยนะอันนี้ถ้าเกิดเล่นครบเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะเรียกว่าเอาจริงๆมันเป็นโหมดฟรีอะแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะถ้าเกิดขยันเล่นก็ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับโหมดนี้ส่วนต่อมานะก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังรออยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะจริงๆส่วนตัวผมก็รอนะแต่ว่าค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็แปลกใจไปนิดนึงนะสำหรับน้องเอซิลราดีเนี่ยผมมองว่าตัวของน้องเองน่าจะเป็นธาตุมืดหรือเปล่าแต่กลับกลายออกมาเป็นธาตุไฟแต่ว่าพอออกมาเป็นธาตุไฟกลับไม่ใช่ตัว sup เพราะธาตุไฟไม่มีตัว sup ออกมาเป็นตัวเบรกแต่เป็นตัวเบรกที่เป็น ranger อีกก็คือเป็นตัวเบรกที่ทำ damage ได้เหมือนกับ Impact U นะก็เลยงงว่า คิดอะไรอยู่ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัวละครอันนี้ที่เอาเข้ามานะน่าจะผิดพลาดกันตั้งแต่ในส่วนของจีน่านะเพราะว่าจีน่าตอนเข้ามาเห็นถ้าผมจำไม่ผิดที่เขาคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าจีน่าจะเข้ามาเป็นธาตุแสงนะแต่ประเด็นคือจีน่าเข้ามาเป็นธาตุไฟแล้วมาเป็น mage เป็น mage ทับกับยูซูฮยอนอีก แล้วพอตัวของอาคาริเข้ามานะครับผม จากที่ skill ของนางดูจะเป็นธาตุไฟมากเลย กลับเป็นธาตุแสง แล้วก็ไปเป็นตัว sup ด้วย ก็เลยแบบ เอ๊ะ เกมคิดอะไรกันอยู่ทำไมถึงเอาเข้ามาแปลกๆ ซึ่งส่วนตัวที่ผมมองในส่วนของตัวน้องเอซิลดาดีเนี่ย จริงๆมันควรเข้ามาเป็นธาตุมืด แต่ว่าจริงๆธาตุมืดก็ครบคอมแล้ว แล้วทำไมเติมธาตุไฟแต่ไปเติมตัวเบรกที่มีในส่วนของตัวเอมม่าลอเรนอยู่แล้วนะ แบบเอาแบบน้องลาดีเข้ามา แล้วก็เอามาแทนกับเอมม่าอีก ทำไมไม่เอามาเป็นตัว sup ธาตุไฟ หรือว่าให้แบบแปะ buff sup อะไรเงี้ย ตอนนี้ผมมองว่าถ้าใครอยากได้ตัวเบรกใหม่ก็เปิดก็ได้ หรือว่าใครไม่มีตัวเบรกอยู่แล้วก็เอามาแทนได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลอง test ให้ดูอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป test ให้ดูแล้วกันนะว่าตัวไหนมันแบบประมาณไหนประมาณไหน แต่ว่าหลังจากที่ลองดูนิดนึงอ่ะ รู้สึกว่าตัวน้องจะเป็นเบรกต่ำนะ ถ้าเกิดเทียบกับเอมม่าแล้ว เอมม่าจะดูมีภาษีมากกว่าหรือเปล่า แต่ว่าแน่นอนว่าเอซิลดาดี sup ให้ยูซูฮยอนได้ดีกว่าเอมม่าแน่นอน ก็สำหรับเรื่องของตัวละครใหม่ก็เดี๋ยวเอาไว้ผมทำคลิปแยกให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม มาต่อกันที่อาวุธของซงจินอูอันใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าพัดเพลิงปีศาจนะ ก็เรียกว่าอาวุธใหม่ธาตุไฟด้วย เรียกว่าน่าจะเอามา combo กับธนูได้อยู่มั้ง อันนี้ผมยังไม่ได้ลองอ่านเลยนะว่า skill เขาทำอะไรได้บ้าง ก็คงเรียกว่าตีเกตเรียกไงอะตีคู่กันมาเลยธาตุไฟกับธาตุแสง ครั้งที่แล้วออกกระบองแสงมาเป็น damage แล้ว ส่วนธาตุไฟนี่ก็เอามาเป็นพัดไฟเหรอ พัดไฟอาจจะเป็น skill sup ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้เพื่อให้เล่นคู่กับในส่วนของอาวุธธาตุไฟได้ด้วยเนาะ <laughs> กับอีกอาวุธหนึ่งนะ เรียกว่า ย้อมแมว <laughs> ชัดๆเลย มันคือไอ้มีดของคาซาก้าเลยเนี่ย มีดเขี้ยวพิษคาซาก้า เรียกว่าเอามาย้อมแมวทำเป็นอาวุธ SSR นะ แล้วก็แต่มันแจกไง มันแจกฟรี โอเค เรารับได้อยู่ตรงที่ว่ามันแจกฟรี แต่ว่าธาตุน้ำไม่มีประโยชน์ตอนนี้ แจกมาทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมแจก โอเค ก็ถือว่ามีกิจกรรมที่เราสามารถรับในส่วนของเจ้ามีดคาซาก้าได้เนาะ แถมยังมีในส่วนของอาวุธ hunter เข้ามาอีก 3 อันด้วยนะ เรียกว่าไม่ได้เป็นของใครเป็นพิเศษเนาะ เนี่ยไอ้3อันเนี้ยไอ้ใบไม้ของอสรพิษสีคราม หยดน้ำค้างของอสรพิษสีคราม แล้วก็เปลวเพลิงของอสรพิษสีคราม อันนี้ก็เข้ามาใหม่เนาะ เป็นอาวุธระดับ SSR ก็ใครอยากสะสมก็ไปสะสมได้เนาะ ส่วนตัวผมก็พยายามสะสมพวกอาวุธกิจกรรมให้ได้ครบตลอดอยู่แล้วนะ เราพูดถึงอัปเดตที่เรียกว่าเรามีแต่ได้กันไปแล้ว เรามาพูดถึงอัปเดตที่ชวนให้เราเสียตังค์กันบ้างดีกว่าเนาะ ก็คือเจ้า Battle Pass นะ Hunter Pass อันนี้นั่นเอง เรียกว่า skin ของซงจินอูนั่นเอง รูปอย่างเท่ แต่ส่วนตัวผมมองว่า <laughs> ในจริงๆมันดูแบบ เหมือนหนังบางเรื่องที่แบบไปลุยแบบ ต่างโลก <laughs> ลุยในแบบพวกโลกที่แบบทะเลทรายหรืออะไรที่แบบมันแบบ โลกที่ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะแต่รูปอะเท่มากเลยหลายคนอาจจะชอบแต่ส่วนตัวผมแค่ผมเองนะคือผมไม่ได้ชอบอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็อยากเก็บอยู่นะ <laughs> และก็แน่นอนนะครับผมว่ามี skin ของซงจินอูเข้ามาแล้วก็ต้องมี skin ของน้องเอซิลลาดีมาด้วยสิเรียกว่าตัวละครใหม่ก็ต้องเข้ามาพร้อมกับ skin เนาะมี3สีให้เลือกเลยเนาะเอามาขายอย่างเต็มที่เลยแต่ว่า ผมมองว่าสวยนะอันเนี้ยเรียกว่าทั้งแบบ 2D ทั้ง 3D ก็คือแบบดูดีทั้งคู่เลยนะก็ใครอยากจับจองในส่วนของ skin นี้ก็ไปจับจองได้นะแต่ราคาของ skin ในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะแรงมากอยู่เนาะสัก <laughs> 1 skin นี่800เลยนะ <laughs> แพงอยู่ครับผมและส่วนต่อมานะก็แน่นอนว่าตัวละครเข้าห้องบันทึก hunter ก็ต้องเอาเข้ามาอยู่แล้วสิเนาะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราสามารถหาเพชรได้อีกสักหน่อยนึงเอามาอาจจะใช้เปิดตัวละครหรือว่าเราจะเอาเพชรนี้เก็บเอาไว้เพื่อตัวละครที่เราอยากเปิดจริงๆก็ได้เนาะก็ห้องบันทึก hunter ก็เอาของเอซิลลาดีเข้ามาแล้วเนาะก็อย่ามาลืมเล่นกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะได้ของรางวัลรวมถึง skin ย้อมแมวด้วยนะก็นี่แน่นอนที่เลเวล15เนาะก็อย่าลืมเก็บกันนะครับผมต่อมาจะเป็นส่วนของกิจกรรมใหม่เนาะกิจกรรมใหม่ก็แน่นอนว่าจะมีกิจกรรมเนี่ยไอที่ผมเพิ่งพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะก็คือ raid พันธมิตรเกาะเชจูนะครับผมอันนี้แน่นอนว่าเราก็สามารถมาเล่นเพื่อเก็บของรางวัลได้รวมถึงกิจกรรมวงล้อที่เราจะสุ่มตามแต้มรายวันด้วยแล้วก็แน่นอนว่าหลักๆเลยอ่ะมันก็คือในการส่วนของคัดเลือก pick up นะครับผมของตัวเอซิลดาดีที่จะทำให้เราได้แต้มสุ่มมาค่อนข้างเยอะมากเพื่อเอาไปหาอาวุธของเอซิลดาดีหรือว่าอาจจะไปเอาอาวุธของจีน่าก็ได้นะแล้วแต่คนเลยนะครับผมทัวร์นาเมนต์พัฒนาเอซิลดาดีอันนี้แน่นอนว่ามีทุกตัวอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราทำครบเราก็จะได้ในส่วนของอาวุธมาฟรีๆ1ชิ้นเลยให้เลือกระหว่างของเอซิลกับจีน่านะครับผมใครอยากได้ตัวไหนเลือกอันนั้นครับผมกิจกรรมเป่ายิงฉุบอันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะของรางวัลที่ให้แลกเนี่ยก็มีในส่วนของเจ้าอาวุธอันใหม่เนาะที่เข้ามานะเป็นอาวุธของ hunter นะแถมยังมีในส่วนของเนี่ยตั๋วแลกสุ่ม custom อาวุธนะแถมยังก็ของอัปเกรดทั้งหลายเนาะผู้เล่นทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยควรเก็บเอาไว้อยู่แล้วหรือว่าแลกให้เอาอันที่เราขาดให้ได้มากที่สุดนะครับผมและสุดท้ายนะเป็น mission รายวันอันนี้ก็สามารถเก็บให้ครบนะครับผมถ้าเกิดครบก็แน่นอนว่าสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเอาอาวุธชิ้นไหนก็อย่ามาลืมทำให้ครบนะกิจกรรมแจกของฟรีอย่างนี้พลาดได้ไงรายการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยเรียกว่ามีการอัปเดตโทมัสอันเดรเข้ามาในตู้แล้วเนาะพี่โทมัสนี่คือเรียกว่าไม่ขาดตอนจริงๆนะเนี่ยผมเลยบอกไงว่าเกมมันตีมาธาตุแสงมากเลยนะมันเลยผมเลยนึกอยู่แล้วว่าไอ้ดันใหม่เนี่ยต้องเป็นธาตุแสงแล้วมันก็เป็นธาตุแสงจริงๆแต่มันดึงธาตุไฟที่แบบ <laughs> นอนร้องไห้อยู่ตั้งนานเลยนะมาด้วยกันเลยนะจับมือกันมาเลยไฟกระแสบอกว่ากูไม่มีบทมานานแล้วตอนนี้กูมีบทแล้ว <laughs> ก็คือโทมัสอะตู้เข้ามาปุ๊บต่อมาเป็นน้องอาคาริเข้ามาโทมัสก็ยังมีตู้เรียกว่าตู้ pick up เข้ามาด้วย แล้วพอหมดไปอีกปุ๊บมันก็เอาโทมัสเข้าตู้ดำมาเลยแล้วก็แบบว้าวโทมัสมึงอยู่ในทุกที่จริงๆแล้วก็แบบ เยี่ยมเลย <laughs> เกมมันพยายามเรียกไงอะดึงให้ทุกคนนะแบบ เรียกว่าเหมือนมันใบ้มาอยู่แล้วอะว่าดันใหม่ธาตุแสงแน่นอนอะไรเงี้ยธาตุแสงจำเป็นแน่นอนส่วนธาตุไฟ ไปหาซับมาให้ก่อน ก็เรียกว่าโทมัสเข้ามาตู้แล้วเนาะก็สามารถหาโทมัสได้จากตู้นี้แล้วเนาะใครดองตัวดำไว้เท่าไหร่ก็ไปเปิดให้ได้ตามที่เราหวังเอาไว้เนาะขอให้ได้1ใน4คือโชคธรรมดาถ้าเกิดโชคดีมากคือ1ในของทั้งหมดเพราะแม่งหลุด rate บ่อยมากไอ้ตู้เชี่ยนี่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมหลุด rate บ่อยมากจริงๆเลยแล้วก็มาส่วนของ challenge สมรภูมิแห่งการทดสอบนะก็เรียกว่ามีโหมดมาให้เก็บเพชรได้ถึง 5,000 เพชรได้เลยมั้งเนี่ยสำหรับโหมดนี้ก็ใครต้องการเพชรเอาไปเปิดตัวละครอย่างน้องเอซิลาดีแล้วเพชรขาดอีกนิดเดียวนะจะได้1ตัวละครหรือว่าเพชรขาดอีกนิดเดียวเนี่ยจะได้ทั้งแบบ5ดาวเลยหรือ10ดาวเลยก็สามารถมาหาได้จากโหมดนี้เนาะมันรีให้แล้วผมเดาว่าน่าจะมาเป็นธาตุไฟใช่ไหมเนี่ย ครับผมธาตุไฟจริงด้วย <laughs> โอ้โหแล้วธาตุไฟตอนนี้ตัวอะไรมันเก่งๆบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยจะเคลียร์ถึงชั้น15ได้ไหมเนี่ย ส่วนต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะอันนี้ก็เรียกว่าใครที่เป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของเกมอะเนาะก็เรียกว่าจะสามารถเลือกในส่วนนี้ได้เนาะเกมก็ได้เพิ่มตัวละครแบบอาจจะไม่ได้ถึงกับใหม่สุดอย่างโทมัสหรือว่าน้องเอซิลราดีเข้ามาในตอนนี้นะแต่ว่าก็มีตัวละครแบบที่สำคัญสำคัญหลายตัวเข้ามาแล้วนะทั้งอิสลาไลรวมถึงแบบจีน่าที่เข้ามาแต่ว่าไร้ประโยชน์นะครับผมหยอกหยอกหยอกเดี๋ยว FC จีน่าด่าผม <laughs> รวมถึงกระบองแสงหรือกระบองเวทปีศาจก็เข้ามาแล้วนะเรียกว่าใครที่สนับสนุนรายเดือนสามารถหาอาวุธที่ต้องการหรือว่า hunter ที่เราต้องการจากตรงนี้ก็ได้นะก็พี่แย่หิวเงินนะครับ หยอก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 เดี๋ยวกูโดนแบนไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเนาะไอ้พวกร้านค้านี่ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเพราะอันนี้สายเปย์ล้วนๆเลยใครเงินหนาเนี่ยแพ็ค 2,300 จัดไปเลย125ตั๋วเงินเนี่ยคุณสุ่มไปเลยเนี่ยมัน3แพ็คอ่ะก็เท่าไหร่อ่ะ 6,900 6,900 คุณการันตีกี่ตัวก็ไปหากันเอาเองแล้วกันลองเลือกดูแพ็คที่ต้องการเอาเองแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างเยอะมากเลยจริงๆนะสำหรับแพ็คอะไรที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะลงอัปเดตในส่วนนี้มากเลยมันเยอะแล้วก็มันเป็นในส่วนของสายเติมเท่านั้นอะไรเงี้ยสายฟรีไม่ได้ มีบทบาทอะไรกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านเองแล้วกันนะครับผม และสุดท้ายนะครับผมก็คือเจ้ากิจกรรมเตรียมพร้อมเพื่อเป็นผู้แข็งแกร่งนะ อันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เรียกว่าจะน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันเล่นตอนนี้ฉันจะตามผู้เล่นเก่าทันไหมคำตอบแน่นอนครับคุณตามไม่ทันครับ ต่อให้คุณจะเติมแบบน่าจะหลักล้านผมว่าก็ยังตามไม่ทันภายในวันเดียว แต่ว่าอาจจะตามทันภายในแค่เดือนเดียวแทนอะไรประมาณนี้แทนนะครับผม <laughs> เกมมันก็ต้องมีบ้าง ถ้าเกิดเติมขนาดนั้นคุณจะให้เขาแบบสู้ไม่ได้เลย มันก็จะยังไงยังไงอยู่ปะอาจจะเติมจนแพ็คหมดแล้วมั้งนั่นล้านหนึ่ง <laughs> แต่ผมจะบอกว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ เพราะมันแจกของเยอะมาก รวมถึงเจ้ามีดย้อมแมวของไอคาซาก้าเนี่ยมันก็แจก แถมยังมีแจกอาวุธอันเก่าๆ รวมถึงตัวละครบางตัว มีทั้งชาแฮอิน มีทั้งเหมยหลิน และไม่รู้ว่าแจกอะไรอีกนะ มันน่าจะแจกเยอะมากนะ แถมไอ้เจ้ากิจกรรมอันนี้นะครับผมยังให้ในส่วนของตั๋วที่สามารถเอาไปสุ่มเพิ่มเติมได้นะ โดยตั๋วที่เอาไปสุ่มเพิ่มเติมนะ ก็จะได้ในส่วนของตู้สนับสนุนระยะยาวเนาะ เรียกว่าเราสามารถเอามาหาตัวละครที่เรายังไม่มีหรือเราอยากได้ ถ้าเราเห็นว่าตัวไหนเป็นเมตาตัวไหนที่เราอยากจะปั้นนะครับผมก็แน่นอนว่ามาหาในตู้นี้ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตู้ที่เราเลือกเพิ่มอัตราได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสที่ออกมันจะไม่ใช่1ใน4แหละ มันจะเป็น1แบบโอกาสมันจะเยอะกว่า1ใน4นะ แต่ว่าก็ต้องไปลุ้นให้มันออกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้ลองนะครับผมว่า <laughs> ต้องเก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเอาตัวไหน ในตู้ก็ยังไม่มีโทมัสนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ damage ที่เอาไปลงในดันล่าสุด ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเลือกเป็นอาเจยูซูฮยอน หรือว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะเคลียร์ดันแรกๆไม่ไหวก็อาจจะไปเอาเป็นอามามิยะมิเรอิหรือว่าอาริเซียก็ได้นะ เพื่อเคลียร์ในส่วนของปราสาทอสูรส่วนล่างและส่วนบน แต่ถ้าเกิดอยากเคลียร์ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยแนะนำให้ไปอามามิยะมิเรอินะครับผม เอาจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสำหรับกิจกรรมเนี้ยผมค่อนข้างอิจฉาผู้เล่นใหม่อยู่นะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นตอนเนี้ยมันแจกเยอะจริงๆอ่ะคือผมที่แบบเติมเพื่อจะหาตัวละครแต่ยังดีที่ว่าผมเติมหาแค่5ดาวนะ เพราะฉันไม่ได้มีงบขนาดที่จะทำ10ดาวได้ทุกตัวนะ แล้วมันมาแจกตอนเนี้ยกลายเป็นว่าใครที่แบบเติมอัด10ดาวตั้งแต่ต้นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นได้แค่ไอเหรียญสีแดงแทนแล้วนะ รวมถึงผมด้วยที่ว่าอาวุธบางอันที่มันแจกมาไม่ว่าจะเป็นปืนแสงอะไรพวกเนี้ยผม10ดาวไปแล้วแล้วแบบมาแจกตอนนี้ฉันเอาไปทำอะไรนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับผมนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่าผู้เล่นใหม่นะเรียกว่าดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่เลยแต่ว่าสำหรับผู้เล่นเก่านะก็สามารถมาหามาเก็บของรางวัลทั้งหมดอะไรเงี้ยมันแจกของเยอะจริงๆเนาะก็ใครที่ยังเล่นอยู่จนถึงปัจจุบันหรือใครที่ดูการ์ตูนของ Solo Leveling แล้วอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาทำกิจกรรมนี้ได้นะครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับทั้งหมดทั้งมวลกับการอัปเดตเข้ามาใหม่นะก็เรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างเข้ามามีทั้งแจกของมีทั้ง หิวเงินก็มี <laughs> ยอกยอกโอ้ยกูโดนแบนไปเนี่ย <laughs> คำสองคำก็บอกหิวเงินคำสองคำ <laughs> ละเล่นละเล่นละเล่นเกมมันก็ต้องเดินหน้าด้วยมีผู้สนับสนุนเกมฟรีที่มีลิขสิทธิ์ของการ์ตูนดังอย่างนี้ถ้าเกิดมาถึงปุ๊บมาเป็นฟรีอย่างเดียวสายฟรีอยู่ได้เรื่อยๆแล้วเกมเขาจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมเขาก็ต้องการเงินเหมือนกันใครที่อยากสนับสนุนเกมก็ช่วยกันสนับสนุนใครที่ไม่มีงบพอก็เราก็เล่นตามที่เรากำลังทรัพย์เราไหวเนาะหรือใครเล่นจนเบื่อแล้วก็เลิกเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเล่นเกมไม่สนุกนะครับผมก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด sub กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะจ้าไปแล้วจ้าบายจ้า